สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine_Kawin นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็พามาดู ไนคิของผมนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากหมวกงูเป็นหมวกปิโกะนะฮะ อันนี้ก็เป็น status นะ status ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลเวลที่อยู่ที่ 93 นะครับ อันนี้คือ buff AB หมดแล้วนะ buff AB แล้วก็ ใช้ยาเป็นยาแดงนะ เป็นยาอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็ มีพีทโยน AB นะครับ Attack Speed นะจะอยู่ที่ 189 นะครับ นะเกือบ 190 นะฮะ อันนี้คือมีแค่อุปกรณ์สวมใส่แค่นี้นะครับ ในส่วนของ costume นี่ผมไม่มีนะ ถ้ามี พวกเซต เซต AGI นะครับ เซต AGI นะครับ เซต Shadow นะฮะ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหูไวนะ ถ้ามีหูไวเข้ามาอีกก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ตีมอนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในแผนที่ High Orc นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ buff AB มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ อยู่ในปาร์ตี้แล้วนะครับ เรามาลองใส่หมวกปิโกะตีไฮออกกันนะครับ นะฮะ damage มันก็จะไหลรัวๆแบบนี้นะฮะ แบบว่าต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ในราคาไอเทมในราคาย่อมเยานะฮะ ก็ ใครสนใจนะลองไปหาสอยมาใส่เล่นๆกันได้นะฮะ ชึบชึบโอ้ ตรงนี้เยอะเลยนะฮะ ถ้ามีคอร์สเอจิกับ หูไวผมว่าน่าจะถึงนะ หูไวแบบเก่านะ ไม่ใช่แบบใหม่นะ ถ้าแบบใหม่นี่คือแพงไปนะฮะ <laughs> หูไวแบบหูไวอันเก่าอันละ300กว่าบาทอะนะฮะ ก็น่าจะถึงนะครับ190นะฮะ แต่ถ้าเหลือหรือขาดอะไรสักอย่างนิดนึงนะ ก็อาจจะได้กินยาเอจิเพิ่มเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็จะต้องเปลี่ยน buff ไอเปลี่ยนมัฟเปลี่ยนมัฟเป็นบาโฟจูเนียนะฮะ อ้าวติดแท็บ <laughs> ติดแท็บติดแท็บ โอเค เน้นแบบ ต่อเนื่องนะ damage แบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะ นี่เลยนี่เลยนะฮะ เฮ้ย ช่องแคบ ไปไม่ได้ทางตัน <laughs> โจะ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  ใส่มันเข้าไปนะฮะ นี่คืออานุภาพของหมวกปิโกะนะฮะ ซึ่งเมื่อตอนอัดคลิปเมื่อกี้นะผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ พอดีว่าภาพมันสะดุดนะครับ ก็ตอนนั้นก็คือมี พีทคนหนึ่งนะใจดีบัฟช่วยเรา ช่วยบัฟ AB ให้เรานะครับ ก็ชื่อว่ารู้สึกชื่อว่าอะไรนะนสทมนนะครับ เป็นทอถูกเป็นทอทงนะทอทงแล้วก็มอม้ารอเรือนะนสทมนนะ เป็นชื่อตัวละครของเขานะ เป็นตัวละครพีทนะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ บัฟ AB ให้ผมนะฮะ นี่แล้วก็วิ่งไวนะครับ คือถ้าไม่มี AB เราก็ยังวิ่งไวอยู่นะ เพราะว่า หมวกมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ หมวกปิโกะ ผมลองถอดนี่ก่อน นี่ มันถึงจะคือใช่ไหม <laughs> นี่จะเป็นหมวกปีกนกแบบนี้นะฮะ อยู่ไหนวามอนอยู่ไหนวา โจะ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  ก็จะมี อาการสะดุดนิดนึงนะ เป็นที่อินเทอร์เน็ตนะฮะ ตอนเย็นๆ แล้วก็แผนที่มัน ค่อนข้างที่จะแออัดนะฮะ แผนที่ไฮออกนะฮะ คนเยอะอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือ AB หมดนะ ก็ยังอยู่ที่ 188 นะครับ ได้ยาแดงช่วยได้เยอะเลยนะฮะ โห มอนมาถาโถมกันเข้ามาแบบ ไม่หวาดไม่ไหวนะฮะ ความเร็ว 188 นี่ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าสูงนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละ ตัวละครสายไนท์มันทำง่ายอยู่แล้วไง เพราะว่ามันมี skill two hand quick เนาะ มันเพิ่มความเร็วได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่เหมือนอาชีพอื่นๆนะ ที่ต้องพึ่งไอเทม พึ่งของ พึ่งอะไรต่างๆ ไนท์มันทำง่ายอยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะ damage ก็ไหลเป็นน้ำแบบนี้เลยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าติดคิโอกาสติดคิเยอะกว่านี้มันก็จะ คิสวยกว่านี้นะ crit rate ตอนนี้อยู่แค่ หนึ่ง อยู่ที่57เองนะครับ crit rate ค่า luck ผมเอาไปแค่51นะฮะ ก็จะดันต่อไปให้ถึง60นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเน้น strength ไปก่อนนะฮะเอาความแรงไปบ้างนะฮะ ตีเร็วแล้วก็ขออยากจะตีแรงบ้างนะครับ ไปไหนจะไปไหน ไม่มีสะดุดนะฮะ ตีแบบ ต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะ ผมว่าผมควรเอากลับไปเอา AB นะ <laughs> ตอนนี้ก็ full buff นะ full buff full buff แบบเบื้องต้นนะ basic ก็คือ AB ยาแดง two hand นะฮะ ไหลเป็นน้ำนะฮะ มา3 รุม 1โอเคฮะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ